ดาราสาวทายาทหมื่นล้าน เผยเหตุผลกลัวผู้ชายก่อนเปิดใจให้ยูทูบเบอร์หนุ่ม หลายคนต่างลุ้นสถานะทายาทหมื่นล้านนักแสดงสาว เอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์หรือเอวา ตลกหกฉาก และยูทูบเบอร์หนุ่มเนทไมเมเนตมีโมเมนต์หวานๆให้ได้ชมกันผ่านโซเชียลทั้งภาพคู่ แคปชั่นหยอด และแซวกันไปมา สถานะของทั้งคู่ก็ลุ้นมาตลอด ล่าสุดเอวาเนทมาร่วมรายการแฉมีบางช่วงบางตอนได้เล่าถึงนาทีได้เจอกันครั้งแรก ผ่านรายการแฉที่หนุ่มแนทได้เผยว่าตนนั้นเป็นคนจีบสาวเอวาเอง โดยบอกว่าเจอกันที่สนามมวยที่แนทเป็นคนจัดขึ้นมาเอง ไม่รู้จักกันก็สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักและแยกย้ายผ่านมา 2-3 เดือนเจอกัน ก็ติดต่อจะทำคลิปร่วมกัน ถ่ายงานเสร็จก็แยกย้าย แนทยังไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ วันต่อไปถ่ายอีกคลิปต้องอยู่ด้วยกันทั้งวัน เล่นซ่อนแอบในภูเก็ต วันนั้นอยู่ด้วยกันทั้งวัน เช้าเย็นทำความรู้จักกัน เราก็เริ่ม spark ผมเดินหน้าจีบเขาเลย ผมยอมรับแวบแรกที่เน็ตชอบคือน่ารัก พอคุยแล้วน่ารัก จริงจังมีเป้าหมายในชีวิต คุยกันแล้วเรารู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้ นอกจากนี้มดดำเผยถึงประเด็นที่เอวากลัวผู้ชาย โดยกล่าวว่าเอวาเป็นคนกลัวผู้ชาย เพราะเคยโดนผู้ชายขอเงินก็เลยกลัว เอวาบอกต่อว่าหนูโดนเขาหลอก แฟนคนแรกไม่ได้ซึ่งหน้า ค่าหนังค่าอะไรต่ออะไร หนูเป็นคนจ่าย สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนูไม่รู้ว่าเขาถ่ายบัตรเครดิตหนูไว้ เขาเอาไปลงเกมสมัครเกมทุกเดือน ธนาคารโทรมาหาว่าสมัครเกมนี้ไหมก็บอกไม่ได้สมัคร เดือนละ 3-4,000 บาทเลย เป็นรักตอนอายุ 18 แล้วเจอกันน้อยมาก ปีละ 2-3 ครั้งเอง หนูเป็นคนทุ่มเทกับความรักเยอะมาก ให้ไป 100 แต่ได้กลับ 30-40 ตลอดเลย ตอนนี้ก็คุยๆอยู่ เน็ตก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไง